จริงๆคำว่า comedy เนี่ยมันก็ค่อนข้างนิยามยากเนาะว่ามันจะแบบมันจะต้องเล่นยังไงเคยคิดว่ามันมันมันจะมีสูตรของมัน แต่จริงๆพอค้นไปค้นมามันก็พบว่า เออแบบที่เป็นสูตรก็มีแบบที่เป็นตลกเฉพาะทาง ของแต่ละคนก็มีเพราะฉะนั้นมันมีทั้งที่เป็นสูตรและไม่เป็นสูตรสำหรับเรื่องนี้ก็ค่อนข้างเป็นสูตรนะวิธีการเล่นหรอก็คือเราไม่ ไม่จริงจัง ไม่ได้หมายความว่าไม่ทุ่มเทนะไม่จริงจังคือเราไม่ได้แบบจะต้อง
ครับ
อินกับตัวละครอะไรใดๆมากขนาดนั้น แล้วก็ใช้ความ ความที่เราเหมือนแบบออกมาเล่นกับเพื่อน ออกมาเล่นกับคนดูอ่ะ อันเนี้ยพอมันแบบเฮ้ยเรามาเล่นกับคนดูเราแบบจะจอยคนดูเราจะชวนคนดูเราเราคุยกับคนดูได้นะ ในในสไตล์นี้มันมีมันมีช่องที่มันเปิดโอกาสให้พอมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้จะเป็นแบบตัวละครในเชิง แบบที่แบบจะต้อง
อ๋อเหรอ
ทำสมาธิลงไปเป็นตัวละครหายใจเหมือนตัวละครอะไรมันไม่ต้องมันก็แค่แบบอ๋อมันเป็น มันเป็นเขาเรียกมันเป็น stock character เนาะถ้าเป็น comedy latte มันก็คือ character ที่มัน fix เราก็อ่ะ ถ้ามันจะเลวมันก็ประมาณนี้ละมั้งเหมือนละครปึ้งมันก็มีมีแบบแผนอะไรบางอย่างแต่เราก็ไม่ได้เราไม่ได้เอามาหมดนะเราก็เอามา mix ของเราเพราะว่าตัวละครก็ส่วนหนึ่งตัวเราที่จะเล่นกับเพื่อนและเล่นกับคนดูก็อีกส่วนหนึ่งที่มันจะต้องมันจะต้องแชร์เพราะฉะนั้นถ้าจริงจังมาก
เป็นแบบเรา ไปคู่กัน
ก็จะเครียด ถ้าไม่จริงจังเลยก็จะเละเทะคราวนี้มันก็คือแบบมันคือการผสมผสานแบบไหนมันมัน
หาตรงกลาง อืม
เออมันต้อง มันต้องประคิดอะไรไม่ออกคิดถึงลิเก ลิเกที่เต้ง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 มาแล้วสวัสดีอ่ะทุกคนผมคือตัวร้ายอาจจะเล่นแล้วนะมาเล่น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 เสร็จปุ๊บแวะมาหา
เออ เราเล่น ไป
นี้เลยอ่ะเดี๋ยวไปเล่นต่อนะเออเออเอออ้าวเฮ้ยอ้าวลืมเอา prop เข้ามาเดี๋ยวออกไปเอาแป๊บนึง
เล่น แวะ
ก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันมีความ
โอเค
มันต้องมีความ จริงข้างในที่มันเกิดขึ้นจริงๆถ้าหลุดก็
ก็หลุด
ก็หลุด ถ้าหลุดก็แซว
หลุดก็แบบผมเสียงสูงครับ
แค่นั้นหลุดหลุด เออเพราะเออวันนี้มีพูดแบบฉันจะไปแล้วเสียงสูงก็คือทำไมกูเสียงสูงก็คือพูดไปเลย
เอออ่าฮะ
เนาะนักแสดงหลุดคนดูก็มักจะ enjoy กับความชิบหายของนักแสดง
moment ตรงนั้น
เมื่อไหร่นักแสดงที่แบบหลุดแล้วนักแสดงต้องพยายามกลับเข้ามาคนดูจะชอบมากอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
แต่ก็ต้องไม่ไม่ไม่
ไม่เกินไป
ไม่เกินไปเราก็ต้องกลับมาให้ได้ประมาณ
อยากให้ครูปั๊มแบบเออแชร์ให้กับน้องๆที่อยากอยากแบบอยากมีโอกาสได้ลองเล่นหรือได้ทำอะไรแบบนี้คิดว่าควรจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างในการที่จะเป็นนักแสดงได้หรือไม่จำเป็นต้องเป็นแค่นักแสดงตลกนะเป็นนักแสดงอะไรก็ได้แบบคุณสมบัติที่ดีของการเป็นนักแสดงอยากให้ครูปั๊มแบบช่วยแชร์ให้แบบคนที่ดูอยู่เลย
comedy เหรอ อ๋อ คือ พอเราอยากเป็นนักแสดงอ่ะมันก็เป็นเพราะว่าเราอยากแสดงออก
อืม
มันก็มามันเริ่มต้นจากตัวเราที่เราอยากจะแสดงออกนะครับ คราวนี้ พอมันเป็นนักแสดงมันก็แสดงออกให้คนดูดู แล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็ควรจะ หมูพูดไงดีอะ ถามอะไรนะคุณสมบัติควรจะเป็นยังไงหรอ
คุณสมบัติใช่
คุณสมบัติของนักแสดง
ของนักแสดง
แบบเบื้องต้นที่แบบจะให้คนที่เขาอยากจะมาเรียนหรือว่าอยากจะเป็นนักแสดงเนี่ยควรจะมีควรจะก้าวออกมาเริ่มจากตรงไหน
คงต้อง มีความอยากที่จะแสดงก่อนอันแรก
อือฮึอืม
อืม
อยากที่จะแสดง
ครับ
ไม่ได้อยากเกิดนะครับคนละอันนะ
อืมอืม
อยากที่จะแสดงออกมีสิ่งที่อยากแสดงออกเอออยากทำอันนี้แต่อยากเกิดมันจะเป็นอีกอย่าง
อืม
อยากเกิดตัวเรามันจะใหญ่กว่าผู้ชมแต่อยากแสดงบางทีเรารู้สึกว่าเราเออเราก็อยากจะเราอยากแชร์ เราไม่ได้อยากจะ ยิ่งใหญ่อะไรมากนักก็คือแบบอ่ะมันมันเริ่มต้นก็คือน่าจะเป็นอันนั้นหรือจริงๆมันเริ่มมันมันเป็นทั้งสองอย่างก็ได้นะครับแล้วก็
อืมไม่ได้
อยากแสดงแล้วก็ หาโอกาสที่จะแสดง อืมก็ต้องขวนขวายไปเรียนหรือว่าทำกับเพื่อนเดี๋ยวนี้มันมันมีช่องทางต่างๆมากมาย ยูทูบ YouTube เราก็สามารถแสดงออกของเราได้ตาม ตามตามที่เราอยากอืมคิดว่าคิดว่าน่าจะเป็นอันนั้นว่าอยากแสดงก่อนแล้วก็หาทาง
หาช่องทาง
หาช่องทางที่จะแสดงเพราะว่าเป็นเรื่องต้องฝึกฝนครับ มันไม่ได้ได้มาแบบภายในหนึ่งวันหรือสองวัน
ครับ
มันต้องสะสมเรื่อยๆเริ่มต้นจากอยากแสดงแล้วก็หาโอกาสให้
อืม
โอเค
ตัวเองได้มีชั่วโมงบิน นะผิดถูกลองไปเลย ครับประมาณนั้น
ครับผม โอเค
อืมก็
มีอะไรอยากฝากไหมคุณปั๊ม
เอออยากฝากอะไรกับ
ฝากอะไร
คนที่กำลังดูอยู่
น้องๆหรือว่าผู้ชมที่ดูรายการ
เชื่อว่าทุกคนก็อยากแสดงอยากตามฝันก็ตามไปแล้วทำไปครับอันนั้นคือสิ่งที่สิ่งที่จะทำให้
อืม
ให้เราได้
อ่า
โอเค
ถ้าไม่มีโอกาสจากคนอื่นสร้างโอกาสด้วยตัวเองได้
อืม
สมัยนี้มันมีสื่อเยอะแยะมากมายครับ
โอเค
ครับผม
ถ้างั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณครูปั๊มก่อนเลยที่เสียสละเวลาก่อนที่จะต้องไปเล่นอีกรอบหนึ่งมาให้พวกเราเย้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัั
บ
บเอ
เออ
อบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็ขอต้อนรับนะครับตัว live workshop นะครับในพื้นที่นะครับ ที่สยามสเคปนะครับโรงเรียนนิวตันซิกส์ฟอร์มนะครับขอต้อนรับนะครับผู้เข้าร่วมเวิร์กช็อปกับเราในวันนี้ครับ โอเคครับก็ในวันนี้นะครับเราจากที่ได้ มาเจอครูปั๊มนะครับได้มาเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับการทำละครแนว comedy แล้วก็แบบการเตรียมตัวของนักแสดงต่างๆนานาวันนี้น้องๆนะครับเขาก็ได้เตรียมตัวมาแล้วนะครับแล้ววันนี้เราจะมาลองสาธิตเกี่ยวกับกระบวนการทำการแสดงแบบ comedy กันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาทำเวิร์กช็อปก่อนนะครับเตรียมตัวน้องๆนะครับทั้งสภาวะร่างกายและจิตใจก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการนี้ในลักษณะของละคร comedy สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของจังหวะการรับส่งแล้วก็การรับรู้ร่วมกัน ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาเป็นเวิร์กช็อปที่สำหรับฝึก sense นะครับของการรับส่งรับรู้ร่วมกันนะครับเวิร์กช็อปนี้เราชื่อว่า Cut Move Still ครับ อันต่อไปนะครับเป็นการแสดงเดี่ยวนะครับอ่าโซโล่นะครับ
อ่า
comedy solo นะครับเขาจะมีเตรียมมุกกันมาแล้ว มีเตรียม material นะบางทีภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า material เขาเตรียม material มา มันก็เป็นอ่าเป็นมุกตลกแบบที่เราเห็นอยู่ในหลาย ๆ ที่แหละแต่เพียงแต่ว่าเอ่อเขาผ่านการซ้อมมาแล้วนะฮะว่ามันจะมีการซ้อมยังไงที่ทำให้มุกที่เราเคยเห็นเนี่ยมันเกิด Impact แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับนี่มันการ work workshop เป็นการฝึกฝนเอ่อเราจะมาดูว่าน้องมีการเตรียมตัวอย่างไร เพื่อที่จะนำเสนอการแสดงนี้ เราแบ่งการแสดงนี้ในแต่ละชิ้นเนี่ยให้มี สาม ส่วนนะครับ มีส่วนที่เป็นส่วนปูนะครับ ส่วนที่เป็นส่วนขยี้นะครับ แล้วส่วนที่เป็นส่วนตบนะฮะสาม part มาดูกันว่าทั้ง สาม part เนี่ยน้องเขาเอ่อเอา material เหล่านั้นไปฝึกฝนแล้วออกมาเป็นการแสดงอย่างไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
พวกเจ้าจงตามข้ามา แถวนี้มีกับดักเยอะ ข้าจะพลาดได้ไงไงข้าคือหัวหน้าหน่วยปราบปรามกบฏเออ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  ข้าจะบอกว่า เหรียญบาท
โอเคครับ เป็นไงบ้างตอนนี้คือหลังจากที่เราได้เอ่อได้ฝึกเวิร์กช็อปเกี่ยวกับจริงๆมันเป็นแบบเป็นพื้นๆเนาะเกี่ยวกับเรื่องของจังหวะเรื่องของมันมีความตั้งใจที่เราคือเราเราตั้งใจเพื่อที่จะให้คนดูเกิดปฏิกิริยาที่เราคาดหวังก็คือเอ่อเป็นความรู้สึกตลกขบขันเนาะอ่าแต่ทีนี้เอ่อพอเราได้ทำแล้วนะฮะเป็นอย่างไรบ้าง
ก็คงต้องตรงแบบปูเนื้อเรื่องให้แบบ ให้มันเห็นชัดกว่านี้อีก
อ่า
แล้วแบบชัด
อ่า ชัดนะครับ
แล้วก็ขยี้แบบเหมือนแบบ ขยี้มุกอะแบบ
อ่า
จำย้ำว่าเหรียญบาทเหรียญบาท
น่าจะคิดอะไรแบบนี้อาจจะตลกในมุมของใช่ตลกในมุมของตัวละคร
ผมเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมาก ผมก็เลยเล่นมุกปลาเก๋าใส่เขาไปครับ คือผมแก่แต่เก๋ามากครับ
อ่าโอเค
เรื่องฝีมือคือผมโหดมากครับ
ของผมมันเหมือนไม่ใช่มุก แต่ว่าเป็นสถานการณ์มากกว่า
เอ่อเหมือนมันทางมันตันแล้ว มัน dead air ก็เลย บอกปลงไปเลยค่ะ
พยายามคิดมุกที่มันเกี่ยวกับผ้าอะไรอย่างนี้ให้มันแบบมีความเข้ากับตัวละครนิดนึง
คิดว่าตัวละครเป็นคนที่อาจจะไม่ได้แบบตบมุกโบ๊ะบาเพราะด้วยความที่แบบเป็นชนชั้นสูง แล้วก็เป็นคนที่มีอำนาจมากก็เลยคิดว่าน่าจะใช้การเล่าเรื่องแทนการคุยแล้วก็ตบมุกมากกว่า
ตัวละครเป็นทหารใช่ไหมคะก็อาจจะต้องแบบเออ
ครับ
แบบวิวธรรมชาติแบบเกี่ยวกับธรรมชาติหน่อยเพราะแบบเออออกไปแบบลาดตระเวนอะไรก็เลยเลือกใช้มุกอินทรี
ก็ด้วยความที่ตัวละครของหนูมีจุดประสงค์หลักที่มันต่างจากตัวละครอื่นๆนั่นก็คือความรักของผู้หญิงคนหนึ่งก็เลยเลือกเอามุกที่มันเกี่ยวกับอะไรแบบนี้มาเพื่อที่จะแบบสร้างความแตกต่าง แล้วก็ให้เห็นถึง character ตัวละครด้วย
มันเป็นงานที่หนูคิดไว้นะคะ มันคืองานที่เฉลิมฉลองเพื่อเราค่ะ แล้วก็เล่นมุกไปว่าน้ำอะไรประเสริฐที่สุดก็น้ำใจ ก็นอกจากให้รู้ว่าฉันตั้งใจจะช่วยพวกเธอแล้ว ฉันยังเป็นคนตลกด้วย
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ น้องๆนะครับทีมนักแสดงยุทธธรรมพัสเรื่อง En Garde ด้วยครับนะฮะเย้